เจ้าคณะ พระครูชลาธร ธำรง เจ้าคณะตำบลศรีวิชัย เจ้าวาด วัดสถลธรรมาราม เป็นองค์เป็นประธานจุดธูปเทียนโต๊ะหมู่บูชานะครับนะ เอาธูปเทียนจำนวนมาได้แล้วนะครับ ชลาธร ธำรง เจ้าคณะตำบลศรีวิชัย จุดธูปเทียนเป็นประธานจุดธูปเทียนโต๊ะหมู่บูชาขอกราบนิมนต์พระเจ้าค่ะ ทุกท่านน้อมจิตตั้งใจบูชาพระ ขอกราบเรียนเชิญคุณชัดชัยไกรทองจุดธูปคารวะศพครับขอเรียนเชิญนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ บริสุทธิ์จากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ได้ตรัสรู้ถูกถ้วนดีแล้ว อิเมหิสกาเรหิตังภควันตังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะวาคาโตภควตาธัมโม พระธรรมคือศาสนาอันพระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงไว้ดีแล้ว อิเมหิสกาเรหิตังธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชาพระเจ้านั้นด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ สาวกสังโฆ หมู่พระสงฆ์ผู้เชื่อฟังของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้วอิเมหิสกาเรหิตังสังฆังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งหมู่พระสงฆ์พระเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
พุทธนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อนิจจาวัฏสังขาราติ
สาธุภันเต
ขอนอบน้อมในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอถวายความเคารพท่านอาจารย์พระครูชลาธร ธำรง เจ้าคณะตำบลศรีวิชัย และพระเถรานุเถระตลอดจนถึงน้อมถวาย ความอาลัยในดวงจิตวิญญาณของหลวงตาประเสริฐ ผู้ถึงแก่มรณภาพ เจริญในธรรมแก่บรรดาญาติโยมสาธุชนท่านทั้งหลาย วันนี้เป็นวาระเป็นโอกาสสุดท้าย ที่เราท่านทั้งหลายจะได้ร่วมทำบุญทักษิณานุปทาน เพื่อน้อมส่งดวงจิตวิญญาณของหลวงตาประเสริฐ ให้ไปสู่ภพภูมิปรโลกเบื้องหน้าตามคติวิสัย หรือที่เรียกว่าวัน ชาวพนกิจ สถานธาตุอันไร้บทจตุธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระชินวร พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อประคับประคองฉลองศรัทธาภาษาธาตุคือความเลื่อมใส สืบไปแก่เวลาอันพรรณนานับกำหนดด้วยประการทั้งปวง รถนั้นจอดพอดีท่านอาจารย์เจ้าคณะตำบลศรีวิชัย พร้อมด้วยพระสงฆ์ หลายๆรูปตลอดจนถึงน้องสามเณร และบรรดาญาติโยมผู้รู้จักมักคุ้นกันกับหลวงตาประเสริฐผู้ถึงแก่มรณภาพ อันว่าชีวิตเราก็สิ้นดีเหล่าบรรพชิตนี้ไม่มีศีลก็สิ้นทาง มนุษย์เรางดงามด้วยศีลจริยวัตรอันงดงาม โยมบอกว่า เราเนี่ยงามเพียงการแต่ง ไม่ได้ แต่โยมจะต้องงามทางด้านจิตใจ ไปที่ไหน ถ้าเป็นโยมเนี่ยไปที่ไหนถ้าเรางามทั้งการแต่งและเรางามจากจิตใจภายในมา เราเดินผ่านไปตรงไหนมีแต่คนทักหา แต่ถ้าเราไม่มีความงดงาม เราเดินไปตรงไหนก็มีแต่คนหลีก อย่างนี้เขาไม่ได้เรียกว่าเพื่อนเกรงอกเกรงใจแต่เขาเรียกว่าเพื่อนมันเบื่อหน่าย เดินไปตรงไหนเพื่อนลุกขึ้นหนี นั่งตรงไหนเพื่อนแตกแยกวงหาย นี่เรียกว่าความงามคือศีลธรรมแห่งจิตใจไม่มี เราดูคนนี่ดูได้ง่าย แต่ถ้าคนไหนเดินไปวงไหนแล้วเพื่อนนั่งปรารภพูดคุยกันหัวเราะคิกคักยิ้มแย้มแจ่มใส นั่นเรียกว่าเพื่อนเขารัก เพื่อนเขาชอบ เราท่านทั้งหลายถ้าประพฤติตนได้อย่างนั้นให้เป็นที่รักมักชอบใจ งามทั้งภายนอกภายในไปที่ไหนก็มีคนชม ยามอยู่ให้เขาห่วงหายามจากลาให้เขาอาวรณ์ เมื่อยามอยู่ให้เขาห่วงหาเขาคิดถึงไม่เห็นหน้าก็ทักหา เมื่อยามจากลาเขาก็ห่วงใย ว่าเสียดายคนดีๆไม่น่าจะจากกันไป เรียกว่าเรางามทั้งสองส่วน ทีนี้เหมือนที่เราท่านทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติแล้วก็มาดูหลวงตาประเสริฐ พระเราก็เช่นเดียวกัน โยมมีความศรัทธามีความเลื่อมใสในตัวพระ ถามว่าทุกวันนี้เราเลื่อมใสศรัทธาในตัวพระตรงไหน พระนี้ถ้าไม่มีศีลก็สิ้นศีล ไม่มีศีลก็สิ้นดี โยมก็บอกว่าเรากราบด้วยความศรัทธาเราไหว้ด้วยความเคารพก็เมื่อพระที่เป็นสุปฏิปันโน งดงามด้วยอาจริยวัตรอันงดงาม งามคือศีลศีลอันงดงาม สีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา งามด้วยศีลงามด้วยศีลที่เป็นโภคทรัพย์ โภคทรัพย์แห่งศีลเราท่านทั้งหลายบอกว่าทุกวันนี้ เราจะกราบไหว้พระในเราไหว้เพียงผ้าเหลืองเท่านั้นแหละ แสดงว่าเราเนี่ยมองพระ ยังไง แต่รูปหนึ่งรูปใดที่โยมเห็นแล้วมีความศรัทธามีความเลื่อมใส โยมบอกว่าอุ้ยกราบได้สนิทมือถือได้สนิทใจนั่นแสดงว่าเราเห็นความงามด้วยศีลวัตร เหมือนกับเสมอกันแล้วจะให้ทุกคนดีเหมือนเราหรือเราดีเหมือนคนอื่นเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นจงเลือกเอาส่วนดีของเขาที่มีอยู่อะไรที่เกินบากกว่าแรงอะไรที่เหนือบากกว่าแรงหนักหน้าเหนือตาก็ปล่อยวางทำเป็นไม่เห็นแต่ถ้ามันทนไม่ได้ก็ค่อยว่ากันตักเตือนกัน นั่นคือสิ่งที่พระพุทธองค์สอนให้รู้ถึงเรื่องราวของชีวิตแล้วจะอยู่ได้อย่างมีความสุขเป็นนิจชั่วนิจนิรันดร์บัดนี้เห็นว่าพอสมควรแก่เวลา วันนี้หมู่คณะพระสงฆ์มากมายหลายหน้า เจ้าอาวาสหลายวัดหลายวาในเขตปกครอง คณะสงฆ์ตำบลศรีวิชัยในเขตปกครองอำเภอพุนพิน นะวันนี้ก็เดินทางมาน้อมส่งดวงจิตวิญญาณของหลวงตาประเสริฐพร้อมกับบรรดาญาติโยมญาติพี่น้องหลายคนหลายท่าน เนี่ยโยมดูไว้เถิดว่าพระเนี่ยถึงจะดีจะชั่ว จะมั่วไม่มั่ว เราไม่รู้แต่ถึงวันแล้วเนี่ยสีเดียวกันเขาไม่ทิ้งกัน เขารักกัน บางคนบางท่านไม่ได้รู้จักหลวงตาประเสริฐด้วยซ้ำไป เหมือนอาตมาภาพนี่ไม่ได้รู้จักนะ แต่วันที่รู้ข่าวว่าท่านมรณภาพก็มากับท่านเลขานุการเจ้าคณะตำบลศรีวิชัย โดยมีหลวงพ่อพระครูชลาธรธำรงเป็นประธาน ท่านก็โทรให้เข้ามาดูมีอะไรพอได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แต่เมื่อมาเห็นว่าเกิดความเรียบร้อยแล้ว ก็ได้มาร่วมงานกันเจ้าอาวาสหลายวัดในเขตปกครอง อย่างเช่นคืนก่อนก็มีท่านอนิรุทธ เจ้าอาวาสท่านสมุอนิรุทธเจ้าอาวาสวัด สามัคคีธรรมหรือวัดทุ่งอ่าวพร้อมด้วยเจ้าอาวาสในเขตปกครองตำบลศรีวิชัยมีท่านอาจารย์พระครูชลาธรเป็นประธาน มีเจ้าอาวาสวัดเขาวานนท์เจ้าอาวาสวัด ตรีธาราราม อีกหลายวัดวัดสถนวัดรอนกระถิน ในเขตปกครองนี่เขาก็เดินทางมาร่วมเป็นเจ้าภาพ นี่เรียกว่าดีกัน ได้เห็นคุณค่ากันในวันที่จากลาเพราะนั้นโยมดูเป็นตัวอย่างว่าพระเรานี่เขาไม่ทิ้งกัน ถึงจะดีไม่ดี จะเลวจะชั่วจะร้ายจะปากดีปากเสียปากร้ายแต่ถึงเวลาคณะสงฆ์เขาไม่ทอดทิ้งกัน ให้โยมได้เห็นเป็นสัจจะถ้าวันนี้คณะสงฆ์ทอดทิ้งก็คงจะไม่มีพระมานี่มากันหลายรูป นิมนต์ก็มา ที่นิมนต์ก็มีมาที่เสนอหน้ามาก็หลายรูป นะที่นิมนต์มานี่คือสวดอยู่ข้างบนนี้ ที่เสนอหน้ามาก็มีกันหลายรูปอย่างเช่นอาตมาเนี่ย เสนอหน้ามาก็ขาดพระเทศพอดี เนี่ยเขาเรียกว่าเราไม่ทิ้งกันจะดีจะชั่วก็สีเดียวกันเพราะฉะนั้นโยมได้เห็นไว้เป็นนิเกปบทแห่งชีวิตว่า ดูกันในยามจนยามเจ็บยามอยากแม้จะโกรธกันยังไงสีเดียวกันไม่ทิ้งกันเป็นอันขาด ก็ขออนุโมทนาบุญกุศลบุญญาราศีในวันนี้ ที่โยมได้ร่วมกันกระทำบุญน้อมนำดวงจิตวิญญาณของหลวงตาประเสริฐให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีในปรโลกเบื้องหน้า ให้พบดวงแก้วแคล้วหมู่มารเข้าถึงซึ่งพระนิพพาน ในอนาคตการเบื้องหน้านู้นและบุญกุศลใดที่เหลือจากเราท่านทั้งหลายแล้ว ในการส่งดวงจิตวิญญาณของหลวงตาประเสริฐก็ขอให้เป็นพรตอบสนองย้อนกลับสู่เราท่านทั้งหลาย ให้มีแต่ความสุขความเจริญสิริอายุจวรรณสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกคนทุกท่านเทินเทศนาปริโยสาเนมาให้โนบสมควรแก่เวลาจึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ ขอกราบเรียนเชิญคุณณัฐพล เอสุธัมมัง อนุกัมปิมังปะทัง
ภะคะวะโต ระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัมพยกตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาอทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาวิปากธรรมาวิปากธรรมธรรมาเนววิปากนวิปากธรรมธรรมาอุปาทินนุปาทานิยธรรมาอนุปาทินนุปาทานิยธรรมาอนุปาทินานุปาทานิย ธรรมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาสวิตกตวิจารธรรมาอวิตกวิจารมัตตาธรรมาอวิตก วิจาร ธรรมาปิติสหคตาธรรมาสุขสหคตาธรรมาอุเบกขาสหคตาธรรมา ทัสเนนะปหาตาภาธรรมาภาวนายปหาตาภาธรรมาเนวทัสเนนะภาวนายปหาตาภาธรรมาทัสเนนะปหาตาภเหตุกะธรรมาภาวนายปหาตาภเหตุกะธรรมาเนวทัสเนนะภาวนายปหาตาภเหตุกะธรรมาอาจยคามิโนธรรมาอปัจจยคามิโนธรรมาเทวจยคามิโนนะปัจจยคามิโนธรรมาเสขาธรรมาอาเส ขาธรรมาเทวเสขานาเสขาธรรมาปริตาธรรมามหาคตาธรรมา
วางซ้อนก็ได้ไม่เป็นไรครับวางซ้อนก็ได้ นามรูปังอนิจจังนามรูปังทุกขัง
ทุกโขสัพเพสัตตามรันติจะมะริงสุจะมริสเร รังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสัญจตุสัพเพปนันโตสังปาจันโท ปนรโสยถามณิโชติระโสยถา ติโย
ผืนที่สองเจริญพรลูกหลานลุงบัว ลูกหลานลุงบัวพระสมุประดิษฐ์ เตชะปุญโญ ศูนย์ปฏิบัติธรรมสุวรรณคีรีศรีเพชร พระธรรมโมวัดดอนไผ่พระพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลครับ นิมนต์ท่านพระอธิการเกรียงศักดิ์ เจ้าวาดวัดปรีธาราราม ได้พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลครับ ครับผืนต่อไปผืนที่5นะครับครับและในผืนที่5นิมนต์พระอธิการ พิชัยนะครับเจ้าวาดวัด เขา พระอานนท์ ลูกหลานที่จะอ่านประวัติอยู่ไหนครับ มาตรงนี้เลยมายืนรอตรงนี้เลย ธรรมิกนะครับนี่ท่านอยู่ในเมืองนะครับวัดท่าอู่อยู่อำเภอ เมืองนะครับตำบลขุนทะเลอำเภอเมืองสุราษฎร์ นะครับตำบลขุนทะเล นี่ท่านเป็นเจ้าวาด ครับผมนิมนต์
หลวงพ่อพระประเสริฐสามงามทอง อายุ 82 ปี เป็นบุตรของคุณพ่อตีแซ่โม้ และคุณแม่โฮมสามงามทอง มีพี่น้อง3 คน เป็นบุตรคนที่3 หลวงพ่อพระประเสริฐสามงามทองได้สมรสกับนางพาสะทองแย มีบุตรธิดาด้วยกัน 9 คน 1. นางนาทีสามงามทอง สมรสกับนายสมพรชุมแสง มีบุตรธิดา2 คน 2. นายพรสามงามทอง มีบุตรธิดา2 คน 3. นางอำพันธ์สามงามทอง สมรสกับนายฉัตรชัยไกรทอง มีบุตรธิดา2 คน 4. นางม่วยสามงามทอง สมรสกับนายวิระโบวิเชียร มีบุตรธิดา2 คน 5. นายสมพงษ์สามงามทอง 6. นายสมนึกสามงามทอง 7. นายสมศักดิ์สามงามทอง 8. นายสุวรรณสามงามทอง สมรสกับนางวดี 9. นางปัทมาสามงามทอง สมรสกับนายวัชรินทร์วิชัยดิษฐ์ มีบุตร1 คน หลวงพ่อพระประเสริฐสามงามทองบวชเมื่อพ.ศ. 2542 เป็นเวลา 24 พรรษา บวชที่วัดทุ่งอ่าว และได้ย้ายไปอยู่ที่วัดคุ้งยาง วัดท่าแซะ และวัดสัมพันธ์วราราม เมื่อวันที่ 28 มีนาคม หลวงพ่อพระประเสริฐสามงามทอง ได้เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลพุนพิน ด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือด อยู่โรงพยาบาล 3 วัน หมอดูอาการแล้วหลวงพ่อไม่ตอบสนองกับยาที่โรงพยาบาลให้ หมอจึงให้พาหลวงพ่อกลับมาที่วัด อยู่ได้ประมาณ 2 เดือน วันที่ 20 พฤษภาคม เวลาประมาณ 01:40 น.ท่านได้มรณภาพไปอย่างสงบ โดยมีลูกๆอยู่ข้างๆ มอบแด่พ่อผู้วายชน พระคุณพ่อผู้ก่อเกิดกำเนิดลูก เฝ้าพันผูกปลูกฝังคำสั่งสอน คอยถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงอาทร ให้ร่มเป็นสุขใจ ลูกไม่มีสิ่งใดอาจแทนทศ พระพ่อให้จบสิ้นได้ ขอตั้งจิตอธิษฐานเกิดภพใด ตามรับใช้เป็นลูกพ่อทุกชาติไป พนมมือก กราบแม่แทบเท้าพ่อ ลูกจะขออโหสิกรรมทำบุญให้ ขอให้ดวงวิญญาณพ่อ สถิตสวรรค์อันอำไพ สิ้นห่วงใยสุขสงบในสัมปรายภพเทอญ
เชิญครับ รับใจแล้วหันหน้ามาทางพระพุทธรูปนี้ครับ เราพร้อมแล้วจะได้กล่าวคำถวายผ้าไตรมหาบังสุกุล ตั้งนะโมขึ้นพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมายังภันเต แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ อันว่าผลวิบาก ของการบูชา ด้วยไตรจีวรนี้ จงเป็นไป เพื่อดวงปฏิสนธิวิญญาณ ของพระประเสริฐสามงามทอง จงมีส่วน ได้รับส่วนบุญส่วนกุศล ตามเจตนา ของข้าพเจ้าทั้งหลายเถิด นิมนต์พระคุณเจ้า
เจริญพร ตรงนี้เลย นะครับ รบกวนหน่อยแล้วก็เดี๋ยวก็ลงมาวางดอกไม้ วันนี้ออกปากแล้วเอาไว้จบงานนะครับ
เอานี่เตรียมให้พระ
นะครับออกปากแล้วเอาไว้จบงานแล้วตอนหลวงพ่อวางดอกไม้ก่อนนี้หมดเลย
เดี๋ยวประธานก่อน
นะขอส่วนให้นี่
ก่อนพระ ต่อจากพระหลวงพ่อนี่เลย
นะ มีไว้ให้ทั้งสี่ชุดหมดก็ได้หลวงพ่อ ครับอ๋อโอเคนี่หมดครับ
อิวรังอายาตถา สันติทัสตะปร
ผมสอบถามหน่อยไอ้รูป ตัววิญญาณขันธวโตยังเกจิรูปังอติยตานาคตปัจจุปันนังอาชาตังวะภะหิทาวะโอราลิกังวะตุคุมังวะเยนังวะปะนิตังวะยังทุเรวะ สันติเกวะตเทกาชาภิสัญโยหิตวะอภิสังหิปิตวาอายังวุจติรูปักขันโท สังฆโหอสังฆโหสังฆิเตนะอสังฆิตังอสังฆิเตนะสังฆิตังสังฆิเตนะสังฆิตังอสังฆิเตนะอสังฆิตังสัมปโยโกเวปโยโกสัมปโยเตนะเวปโยตังเวปโยเตนะสัมปโยตังอสังฆิตังจะปัญญาติโยขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติปุคคลปัญญาติกิตาวตาปุคคลานะปุคคลปัญญาติสมยวิมุตโตอสมยวิมุตโตโอปธรรมโมอกุปธรรมโมปริหานธรรมโมอปริหานธรรมโมเจตนะภาโพอนุรักขณาภาโพปุถุชาโนโคตระภูพโยปรโตอภโยปรโตภะภาคมโนอภาภาคมโนนิยโตหานิยโตปฏิปานโกภเรติโตหาระหาอรหัตตายปฏิปันโน ปุคโลอุปลาปฏิสัจจิกาทปรมัตเทนาติอามันตายโยสัจจิกาโทปรมัตโทตโตโสปุคโลอุปลาปฏิสัจจิกาตปรมัตเทนาตินาเหวาวาตาเพอาชานาหินิกหังหันจิปุกโลอุปลาปฏิสัจจิกาทปรมัตเทนะเตนะวตาเรวาตาเพโยสัจจิกาโทปรมัตโทตโตโสปุกโลอุปลาปฏิสัจจิกาทปรมัตเทนาติเมจา เยเกจิกุศลธรรมาสัพเพเตกุศลโมลาเยวะปนะกุศลโมลาสัพเพเตตุปัจจโยอารามณปัจจโยอธิปติปัจจโย อนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสาชาตปัจจโยอัญญมยปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจจาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกามปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจ